โอเคนะครับผมนะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาสู่เกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ วันนี้นี่คือ มาเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ปี 2020 นั่นเอง นะวันนี้จะมาแบบทำเป็นคลิปแบบว่า เป็นคลิประลึกไว้ในความทรงจำนะว่าผมเนี่ย เริ่มเล่นเซิร์ฟ Japan แล้ว <laughs> เพื่ออะไรวะ พอดีเนี่ยผมไปโหลดเซิร์ฟ Japan มานะครับนะ แล้วก็จะกะมาเล่นยาวๆเลย จะกะปั้นแต่เริ่มต้นเลย นะ ผมเคยเล่นเซิร์ฟ Japan ไปแล้วประมาณ 2-3 ID มั้งเล่นมา 3 ID ได้เลย แล้วก็โดนโกงไป1 ID แล้วก็อีก2 ID นี่คือ เล่นแล้วก็เลิกไปนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ครั้งนี้แหละนะ ครั้งนี้4 ID เลยนะ นะครับ ก็เล่นแบบว่า เริ่มต้นใหม่จริงๆนะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็ ผมถือว่าผมเลือกเวลาในการเริ่มเล่นได้ดีมากๆเลยนะ เล่นตอนช่วงแบบปีใหม่พอดีนะมีตู้ตัวละครดีๆมา เอาไว้ให้เปิดตอนเริ่มเล่นถือว่าดีมากๆนะครับนะ ก็คลิปนี้นี่คือจะเป็นคลิปเนี่ยแบบว่ายังไงอะ เล่นไปบ่นไปอะนะเป็นการพูดคุยกันส่งท้ายปีเก่านะครับ ว่าเกมนี้มันยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไป แล้วก็มาทำคลิปเป็นแนวทางด้วยว่าเวลาคนเริ่มเล่นใหม่เนี่ยมันควรจะทำอะไรแล้วก็เล่นยังไงนะพอดีผมก็ เริ่มเล่นใหม่พอดีนะเซิร์ฟ Japan นะครับนะเวลามีอะไรมาใหม่เซิร์ฟของ Japan เนี่ยของตัวเกมเนี่ยจะได้มาทำคลิปทำคอนเทนต์ในช่องเราได้ต่อนะเพราะว่าบางทีนี่คือเพราะว่าเวลาเกม Dokkan เวลามีอะไรใหม่ๆมามันจะเอาเข้าเซิร์ฟ Japan ก่อนนะครับซึ่ง JP ก็ต้องรอต่อไปอีกหลายเดือนกว่าจะได้เนาะมันเลยแบบว่าไงอ่ะ มันเลยไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่อ่ะนะ นะครับผมก็เลยย้ายมาเล่นเซิร์ฟ Japan มันก็ไม่เชิงย้ายหรอกก็คือยังเล่นทั้ง2เซิร์ฟนะครับเซิร์ฟ JP เป็นเซิร์ฟหลักอยู่เหมือนเดิมนะครับนะแต่แค่เปลี่ยนมาเล่นเป็นเพิ่มเป็นเซิร์ฟ Japan เพิ่มขึ้นอีก1เซิร์ฟแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ากว่าจะได้ทำคลิปกว่าจะได้มาเล่นเซิร์ฟ Japan ในคลิปนี่คือคงอีกนานเพราะว่าผมต้องเริ่มปั้นแต่วันนี้เลยนะครับเริ่มปั้นตั้งแต่ ปั้นตัวละครเปิดกาชานะ คือเรื่องแรกไม่ได้มีอะไรหรอกนะเรื่องแรกก็คือมันจะน่าเบื่อมากเลยสิ่งที่ควรทำตอนเล่นครั้งแรกเลยก็คือต้อง ฟาร์มเพชรไปเปิดกาชานะครับ หนึ่งเลยคือหากาชาหากิจกรรมดีๆก่อนนะ หาพวกตู้กาชาดีๆก่อนแล้วค่อยจะเปิดกาชา นั่นแหละก็ถ้าหากว่าใครอยากเล่นแบบจริงจังอ่ะอยากแบบว่าเริ่มเล่นจริงจังก็แนะนำให้ไปหากาชาดีๆมาก่อน รอกาชาดีๆมาก่อนแล้วค่อยไปเปิดกาชาค่อยเริ่มเล่นตอนนั้นนะครับ ก็เริ่มเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็ฟาร์ม quest ไปเลย <laughs> ฟาร์ม quest น่าเบื่อมากเลยฟาร์มเพชรไปเปิดกาชานั่นเองนะแล้วพอได้ตัวละครจากกาชามาก็ ไปฝึกตัวละครเพิ่มไปหาตัวละครมาใส่ในทีมเพื่อเอาไปเล่นด่านเก็บเหรียญนั่นเองหนึ่งเลยคือ ฟาร์มด่าน quest ไปเปิดตัวละครแล้วก็2ก็คือ ไปฟาร์มด่านอีเวนต์ของ story event ด่านตัวฟรีอ่ะไปฟาร์มตัวฟรีมาเพื่อเอามาจัดทีมแล้วก็มาเล่นด่านเก็บเหรียญนั่นเองนะครับ สมัยนี้คือมันเล่นได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะนะเพราะว่าสมัยนี้คือมีทีมฟรีอย่างทีมบารักอยู่ด้วยเป็นตัวฟรีที่ทำครบทีมมันจะเก่งมากๆเลยนะทีมฟรีครบตี้อ่ะพวกบาดักพวกฟาชาอะไรเงี้ยเก่งมากนะครับเนี่ยก็ไปฟาร์มมานะผมก็ว่าจะไปฟาร์มเหมือนกันแหละนะแต่ว่า มันต้องฟาร์มแบบต่อเนื่องไงแบบฟาร์มทีเดียว5ตัวเลยอ่ะเพราะว่า ถ้าหากว่าขาดสักตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยมันก็ต้องมารอวนสัปดาห์ใหม่มันเลยเสียเวลาเพิ่มไง ถ้าจะให้ดีก็คือต้องฟาร์มทีเดียวครบ5ตัวไปเลยนะครับไล่ตั้งแต่บาร์ดักไล่ไปเรื่อยๆเลยเว้ย นั่นแหละ แต่คือด่านมันไม่ได้หายไปไหนนะด่านมันอยู่เรื่อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็วนกลับมาอยู่แล้วด่านของบาดักทุกด่านนะของทุกตัวเลยมันจะกลับมาอยู่แล้วนะครับไม่มีวันหายไปเหมือนของกินนิวอะไรนะ มา ซึ่งนี่ก็คือ <laughs> ตัวใหม่ของเซิร์ฟ Japan นะครับตัวฟรีนะโกเจต้าเวอร์ชันอ้วนนะโกเจต้าเวอร์ชันติด bug <laughs> อย่างอ้วนนะเลยดิ แม่งอย่างป่อง <laughs> มันจะมีเป็นร่าง SR อีกร่างหนึ่งไอ้ร่างตัวสีเหลืองนะ แล้วก็อีกร่างหนึ่งคือร่างนี้นะครับ ใช้เวลาในการ ได้การ์ดใหม่โคตรนานเวจีคูเนี่ย น่าสนใจมากเลยนะตัวฟรีตัวนี้ก็ผมก็เล็งเหมือนกันถ้ามาเซิร์ฟ GB ขับแน่นอน นั่นแหละก็ประมาณนี้นะ ผมก็ไปเปิดกาชาได้มานะไอ้กูเจต้า5ปีเนี่ยกาชาไปกูฮังเนี่ยแหละเปิดได้มานะถือว่าโชคดีเหมือนกัน ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ถ้าหากว่าเปิดกาชาตอนเริ่มเล่นแต่ไม่ได้ตัวละครที่แบบว่าสามารถแบกในการเล่นยาวได้นี่ก็คือ ถ้ารีได้ก็แนะนำให้รีนะครับรีหาตัวละครแบบที่มันพอแบกได้อย่างน้อยหนึ่งตัวก็พอแล้วพอเอามันนำทีมได้อย่างเงี้ยจะดีมากๆเลย นะ อย่างน้อยคือยังมีตัวละครที่แบบว่า เราต้องทำปั้นให้ได้ถึงจะสามารถทำให้เราเก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งไง นะ ผมก็เล่นแบบว่านั่นนะเล่นแบบว่า ปกติเลยนะครับเล่นตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆนะไม่ใช่ซื้อไอดีขุดหรือว่าอะไรมานะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้เราอินนะ ถ้าจะให้เราอินกับไอดีของเราอ่ะคือเราต้องแบบยังไงอ่ะ เราต้องเป็นคนแบบเล่นมาตั้งแต่แรกๆเลยเว้ยคือเล่นมาตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ศูนย์เลยตั้งแต่ศูนย์ถึง100เลยเว้ยถึงจะสนุกนะครับมันถึงจะเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะภูมิใจกับไอดีของเราเอง นะก็เหมือนกับอะไรดีอ่ะ จะให้ผมเปรียบเทียบไงดีวะ มันก็เหมือนกับการเลี้ยงลูกวะ ไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนกับการเลี้ยงลูกหรือเปล่าที่แบบว่า เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่ทารกจนโตอะไรเงี้ยก็มีความสุขเวลาแบบเห็นลูกแบบโตมาเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะก็เหมือนกับการเราปั้นไอดีมา ปั้นแบบตั้งแต่ไม่มีทีมไม่มีให้อะไรเลยอะตั้งแต่ศูนย์จริงๆจนมีทีมแบบเก่งๆเนี่ยก็ คงเป็นอะไรที่น่าจะฟินน่าดูนะนั่นแหละ เล่นแรกๆก็น่าเบื่อนะอย่างนี้แหละ แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเล่นเกม Dokkan จริงเนี่ยมันจะไม่น่าเบื่อเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราแบบ มันไงอะเจอแต่สิ่งใหม่ๆไงผมนี่คือเล่นมาหลายรอบแล้วเลยแบบรู้สึกน่าเบื่อไงมันแบบ คือมันรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเข้าใจไหมนั่นแหละมันเลยแบบว่า จำเจนิดนึงในการฟาร์มด่าน quest เรื่อยๆอย่างนี้ก็น่าเบื่อเหมือนกันแต่ก็เล่นได้เรื่อยๆอ่ะเวลาเรามี อีกเครื่องนึงก็เล่นเกมอีกเครื่องนึงก็แบบดู YouTube เลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ เพลินๆดีนะ ผมมี2เครื่องไงถ้าใครมี1เครื่องนี่คือน่าจะลำบากนะก็เดี๋ยวจะปีใหม่แล้วพรุ่งนี้จะปีใหม่แหละนะวันนี้แหละ วันนี้ตอนเที่ยงคืนปีใหม่แล้ว <laughs> เพราะว่าวันนี้ผมอัดคลิปวันที่31นะไม่ใช่คลิปดองนะ คลิปดองเป็นคลิปของพวก SBR ผมดองไว้เยอะมากคลิปดอง SBR จริง <laughs> สายดองไงวิชาสายดองคลิปนะครับ เพราะว่า ช่วงปีใหม่นี่คือผมจะไม่ได้อยู่บ้านไงเลยแบบทำคลิปดองไว้ก่อนเผื่อไม่ได้มีคลิปลงอะไรอย่างงี้นะ นั่นแหละ แล้วก็ช่วงปีใหม่ของเซิร์ฟเราก็จะเป็นกาชา Step Up นะ กาชา Step Up นี่คือจะมาทั้ง2เซิร์ฟแหละผมว่ามา2เซิร์ฟเลยทั้งเซิร์ฟ GB แล้วก็ Japan แล้วก็ ของฝั่ง GB เนี่ยจะมีศึกชิงเจ้ามานะ ซึ่งแม่งมาปีใหม่เลยแบบมาวันแรกของปีเลยเว้ยแม่งแบบมาถึงก็ปวดนิ้วกันเลยนะฮะก็ คงจะต้องฟาร์มเนี่ยเพื่อเอา LR Piccolo นะ แล้วก็ได้ข่าวว่าเซิร์ฟของเราเนี่ยจะมีเป็น Dokkan Fest ตัวต่อไปเป็นของฟรีเซอร์เปลี่ยนร่างนะฟรีเซอร์ Golden Freezer นะครับร่าง Angel นะครับร่างมี ไอ้นั่นเนี่ยวงแหวนอยู่บนหัวนะครับมันมาก่อนจีเลนน่ะ <laughs> รู้สึกว่าเซิร์ฟของ GB นี่คือจะรัดคิวจะรัดไทม์ไลน์มาเยอะมากเลยนะตั้งแต่โกฮังนี่มาพร้อมกับเซิร์ฟ Japan แล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเกมเนี่ย เหมือนทางเซิร์ฟเราเนี่ยเขาจะจับยังไงอ่ะ จะจัดให้มันมีไทม์ไลน์ใกล้เคียงกันน่ะแบบพยายามจัดให้มันแบบไม่ตามกันนะรู้สึกเขาจะทำอย่างนั้นกันก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับก็ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจแล้วกันนะรอดูไปก่อนแล้วกันว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> นะซึ่ง สำหรับ LR จีเรียนนี่ก็คือรอต่อไป แต่ผมว่ามันคงมาแบบ อาจจะมาปีใหม่แล้วมั้ง LR จีเรียนน่ะตอนแบบช่วงของ part 2มันก็ part 1หรือสักอย่างหนึ่ง อาจจะมาเป็น LR part 2ของกิจกรรมฟรีเซอร์ก็ได้นะผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้มากๆเลยนะครับนั่นแหละ นะ มาเดี๋ยวเล่นด่านอีเวนต์ของนี่ก่อนแล้วกันอีเวนต์ใหม่ ด่าน story event ใหม่นะครับของ โกเจต้านี่นะ Other World Warrior มา แต่ไม่น่าไม่พอเลยก็โหกำซึ่ง ID ใหม่นะครับเริ่มเล่นแรกๆนี่คือมันจะไงอ่ะมันจะผ่านแค่ด่านนี้ก็ผ่านยากนะมันต้องแบบระวังดีๆอ่ะ คือเราจะสามารถโดนโจมตีมาแรงมากๆเลยนะแบบโดนตีมาทีเดียวเลือดแบบเกือบหมดหลอดอะไรอย่างนี้เลยก็ว่าได้คือแบบยิ่งกว่าด่าน Legend โกคูอีก <laughs> ยิ่งกว่าด่านของ SBR อะไรอย่างนี้อีกนะแม่งแบบตีโคตรแรงเลยซึ่งมาครับเราจะยืมเพื่อนเป็นของโกเจต้าแดงตัวเก่าตัว1ปีนะฮะตัวโคตรเก่า ตำนานเลยตัวนี้ตำนานมากจัดไป ไอเทมด้วยเดี๋ยวตาย นี่ แล้วก็สำหรับการเริ่มเล่นนะครับ การเริ่มเล่นที่ดีนี่คือควรจะมีเพื่อนในการแบกนะ แต่ต้องยืมพลังของเพื่อนด้วย ต้องแบบว่ามีเพื่อนตัวละครเก่งๆในดีของเรา นะครับนะยิ่งมีเพื่อนดีก็ยิ่งไปเร็วนะครับ ซึ่งผมก็ขอยืมพลังทุกท่านที่เล่นเซิร์ฟ Japan ด้วยละกันนะใครมีตัวละครผู้นำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะก็สามารถ add ผมมาได้ เดี๋ยวผมทิ้ง ID ไว้ข้างจอแล้วกันนะ ID ของเซิร์ฟ Japan ของ ID ผมนะครับนะก็ตามนั้นนะครับใครอยาก add มาก็ add มาได้นะ สำหรับ ID ผมนะครับจะได้สามารถ ช่วยๆกันได้นะ ไม่ drop โอ้โห แม่ง drop โคตรยากเลย เพราะว่าแบบทีมเรามันเป็นทีมแบบไม่ใช่โบนัสไง มีแบบโบนัสแค่3ตัวป่ะหรือ2วะประมาณ2ตัวเองมั้งทีมเราอะโคตรน้อย นี่แหละ ความลำบากของการเล่นเริ่มแรกนี่คือมันอย่างนี้แหละนะครับก็คือมันจะ ไม่ได้มีโบนัสในการ drop ตัวละครเพิ่มหรือว่าไม่ได้มีทีมเก่งๆไว้คอยตบด่านอะไรอย่างนี้นะมันจะยากหน่อยนะต้องแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะต้องค่อยๆปั้นไปอย่าเพิ่งรีบนะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะ ขอแค่เราแบบพัฒนาไอดีเราให้ดีขึ้นก็พอแล้วนะ จะได้มีแบบความเก่งกาจคืบคลานขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ก็ก่อนจากนะเราจะมาทำการนี่ดีกว่า เราจะมาทำการเปิดกาชาแล้วกันนะกาชาของไปคูฮังนะครับเพราะว่าผม ขาดอีกแค่1มันติจะได้ฟรี1ครั้งแล้วนะมาเลยซึ่งก็ นี่แหละคือสิ่งที่จะวัดว่าเราเนี่ยจะไปต่อได้ดีแค่ไหนนะครับนะมากาชาไปคูฮังนะครับ เปิดแบบ2มันติ นะ มีโกเจต้า5ปีกับ3ปีนะครับมีบู ทาเลสโบลี่แล้วก็โกเจต้าฟ้าอันนี้ก็ดีนะครับนะเพื่อนใหม่นี่คือถือว่าดีมากๆเลยนะแบกได้นะครับ โกเจต้าแดงก็ดีเหมือนกันแต่ว่า ECA ก็เก่งมากเช่นกัน ครับมา ขอ3ปีได้ไหมไม่3ปีก็ไปคูฮังอ่ะสองตัวเนี้ยถ้าได้มานี่คือถือว่าโคตรโคตรเก่งบอกเลยโคตรเยี่ยม นะเฮ้ยโหลดแล้ววะเฮ้ย เน็ต เฮ้ย โหลดอะไร เฮ้ยเน็ต ซึ่งตอนนี้คือเน็ตผมแม่งค้างไปแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ <laughs> จะปีใหม่แล้วเฮ้ยมันจะปีใหม่แล้วมึงจะมาค้างอีกมึงโหลดเลยเนี่ย มาแล้วแม่งเอ้ย ไอ้ห่ากูกลัวเหลือเกิน จะได้ของดีไหมเนี่ยเน็ตหลุดเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ท่านวิสมานะครับ เอาวะเปิดเสียงก่อนแล้วกัน โอเคเป็นคำพูดธรรมดานะไม่ใช่โอวาริดาหรือว่าอะไรทั้งนั้น ซึ่งก็ ดูทรงนี่คือ มันยังไงวะเฮ้ย จะได้ปะเนี่ย <gasps> ว้าว นี่แหละคือดวงของผู้เล่นใหม่นะครับนะ นี่คือดวงของคนเล่นใหม่จริงๆชัดๆเลย แม่ง เรียบร้อยไปคูหางตัวใหม่ได้นะครับถือว่าดีนะเพราะว่า ไปคูหางใหม่นี่คือแม่งดีมากนะครับมันเป็นผู้นำของผู้เล่นใหม่แบบโคตรดีเลย นะ มันนำให้กับสายตัวดีนะครับแล้วทีมแม่งเยอะมากเลยตัวดีกับพวกแคททั้งหลายแหละแคทถ่วงเวลามั้ง ถือว่าดีมากเลย มาไปคูหังพร้อมแล้ว จงมาซะ จงมาซะไปคูหังอย่าหลบหนี ออกมา ออกมาสู่ดีของฉัน ตัวที่2ของ Dokkan Fest ของไอดีฉันจงมาซะ ไปคู่หั่งเฮ้ยโอ้โหบูด้วยว่ะเช็ดเช่ Dokkan Fest โอ้โหมีระบบใหม่ขึ้นมาด้วยโคตรเจ๋ง ได้บูด้วยโอ้ดีเลยครับ โอ้โห นึกว่าท่าของทาเลสท่าไม่เหมือนกันมากเลยนึกว่าตัวละครของทาเลสฟ้าเฮียท่าแม่งแบบท่าเหมือนกันเลยอ่ะเมื่อกี้ลองดูเงาเมื่อกี้ได้นะแม่งเหมือนทาเลสฟ้ามากเลย ตกใจ นี่ครับมาแล้วโอ้โหสุดยอดจริง Dokkan Fest 2ตัวนะครับมีอีกเหรอกูรุซ่า ล็อกเลยเรียบร้อยนะครับไปคูฮังคุง ไปคูฮังซัง <laughs> มาเปิด1มันตินะครับ ถ้าเกิดว่าผมได้โคเกต้า3ปีนี่คือถือว่าแม่งโคตรก๊อตอะจริง มันจะเทพมากๆเลยนะ โกฮังทั้งเจ้าสื่อเหรอ เฮ้ยโอริดะว่ะเฮ้ย 7K ดวงผู้เล่นใหม่ โคตรเจ๋ง เบโต้ผมเหลืองธรรมดานะโอเค ไม่ใช่ LR หรืออะไรนะฮะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะได้เป็น LR 3 ปี หรือไม่อาจจะเป็นไปคูฮัง ซ้ำสองหรือไม่อาจจะเป็นโกจิต้าฟ้ามาก็ดีอ่ะโกจิต้าฟ้าเอาเหมือนกันแหละโกจิต้าฟ้าชอบมาก มา ใครจะมาใครจะมาใครจะมากันแน่17ไม่ใช่ มีอยู่อีกตัวหนึ่ง ใครวะ โกจิต้า3 ปีไหมอะ โบลี่มาครับ โบลี่ก็ดี ก็โอเคเหมือนกันโบลี่ใช้ได้อยู่ นะ โบลี่นี่คือสามารถแบกคนเล่นใหม่ได้ปะเพราะมันตีหมูนะตีหมูนี่คือ ด่าน quest ไง ได้ด่าน quest ได้นะโบลี่เนี่ยโอเคเยี่ยมเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะเปิด2 multi ได้ Dokkan Fest 3ตัว โคตรคุ้มบอกเลยเยี่ยมมากเนี่ยแล้วก็เอาไปคูฮังมานำทีมแทนนะ เพราะว่า ไปคูฮังมานำให้กับทีมของตัวดีด้วยนะฮะตัวดีนำไปแบบว่าเท่าไหร่นะ 130% มั้งผู้นำหลักของมันนะผู้นำแบบร่าง TUR นะโคตรดีบอกเลยเยี่ยมมาก โอเคใส่ไปครับ ครบตี้ตัวดีเลยเนี่ย เรียบร้อยแล้ว โอ้สุดยอดจริงไปคูฮังฟ้า สีฟ้าทีมผมโคตรเยอะเลย <laughs> สีฟ้าอย่างเยอะเลย ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะครับนะพูดเหมือนไกลเลยปีหน้าก็คืออีก1วันนั่นแหละมันจะปีหน้าแล้ว <laughs> นั่นแหละก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ตัวมาแล้วกันนะครับมีแต่กาชาดีๆมามีแต่เรื่องดีๆอย่าเกลือเยอะแล้วก็ สุ่มของให้ได้ดีๆเยอะแล้วกันนะสุ่มกาชามีแต่ของดีๆสู่ตัวนะอย่าเกลือเยอะนะ พวกเราทั้งหลายแหล่ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไปเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว